รวม 5 ทายาทคนดัง มือใหม่หัดแหลงใต้ ฟังสำเนียงแล้วน่าเอ็นดูมาก เมื่อเหล่าทายาทคนดังขออวด skill แบบมือใหม่หัดแหลงใต้ แม้สำเนียงจะยังไม่เป๊ะ แต่ฟังแล้วน่ารักจนอดยิ้มตามไม่ได้เลยล่ะค่ะ จะมีใครบ้างนั้นไปชมกันค่ะ 1. น้องยูจิน ลูกสาวคนสวยของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและยิวฉัตรมงคล ที่ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งทายาทคนดังที่พูดภาษาใต้ได้อย่างเป็นธรรมชาติสุดๆ เพราะแม่เจนนี่มักพูดและสอนให้น้องฟังอยู่ตลอด เรียกได้ว่าซึมซับตั้งแต่อยู่ในท้องเลยทีเดียว แถมยังมีพ่อยิวป้านกรวมถึงคนรอบข้างช่วยกันสอนอยู่เสมอ จนตอนนี้น้องยูจินเริ่มพูดสำเนียงใต้ได้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ฟังแล้วทั้งน่ารักทั้งเพลิน ทำเอาแฟนๆต้องลุ้นและยิ้มตามทุกครั้งที่ได้ยินเลยล่ะค่ะ
จ้างไปไปไหม
แรงได้
2. น้องเลอา ลูกสาวคนสวยของไอซ์อภิษฎา ที่ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความเก่ง พูดจาชัดถ้อยชัดคำ และคล่องแคล่วเกินวัย โดยเฉพาะภาษาใต้ ที่เรียกว่ามาแรงมาก เพราะคุณยายสอนเพียงไม่กี่คำ น้องเลอาก็สามารถพูดตามได้ทันที แถมสำเนียงยังเป๊ะจนหลายคนทึ่ง และนอกเหนือจากภาษาไทยแล้ว ก็ไม่ใช่แค่ภาษาใต้เท่านั้นที่น้องเลอาพูดได้ เพราะน้องเลอายังพูดทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาอิตาลี และภาษาฝรั่งเศสได้อีกด้วย เรียกได้ว่าคนเดียวเหมาไปเลยค่ะถึง 5 ภาษา เก่งครบเครื่องตั้งแต่ยังเล็กจริงๆ
บืดหนองเบา
ของเวิร์ดแปลว่าอะไรคะ
ตัว
3. น้องโมเน่และน้องโซ ลูกฝาแฝดของเมมพรีมายา ที่กลายเป็นขวัญใจพี่ๆแฟนคลับไปแล้วเรียบร้อย ยิ่งโตความน่ารักก็ยิ่งเพิ่มเป็นทวีคูณ โดยเฉพาะเรื่องการพูดที่ต้องยกให้เป็นอันดับต้นๆ เพราะน้องโมเน่พูดเก่งมาก แถมยังขยันพูดสุดๆ จนหลายคนโดนตกจากโมเมนต์ร้องเพลงไก่เทือนเธอที่กลายเป็น signature ประจำตัวไปแล้ว ส่วนน้องโซแม้จะมีบุคลิกเงียบๆ ไม่ค่อยออกกล้องเท่าพี่สาว แต่ก็ยังมีโมเมนต์พูดภาษาใต้ให้เห็นกันอยู่บ้าง เพราะคุณยายและแม่เมย์มักจะพูดภาษาใต้กับเด็กๆเป็นประจำ ล่าสุดยังมีโมเมนต์สุดเอ็นดูที่ทั้งสองคนขอคุณแม่กลับชะอวดไปหาคุณตา พร้อมบทสนทนาภาษาใต้ น่ารักจนใจละลายเลยทีเดียวล่ะค่ะ
วันนี้แรกตายได้ไหม
ตั้งแต่
ในลองแรงเลยสิ
ได้เดืองเนื้อตาเดืองดังบ้า
4. น้องอาคินและน้องลลิน ลูกชายและลูกสาวของเนยโชติกา ที่ยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูมาก แม้ในชีวิตประจำวันจะใช้ภาษากลางเป็นหลัก แต่ก็เป็นเด็กที่กล้าพูดกล้าถามคุณแม่อยู่เสมอ และเมื่อมีโอกาสกลับไปหาคุณยายที่บ้านที่พัทลุง ก็จะได้เห็นโมเมนต์ที่แม่เนยค่อยๆสอนให้ลูกๆพูดภาษาใต้เป็นคำๆ แม้จะยังพูดไม่ได้ครบทั้งหมด แต่เชื่อว่าด้วยการได้ฟังคุณแม่และคุณยายพูดอยู่ตลอด เด็กๆต้องฟังภาษาใต้รู้เรื่องและเข้าใจอย่างแน่นอนค่ะ
สาวพวก
เอ
5 น้องเกล ซุปตาตัวแม่รุ่นจิ๋ว ลูกสาวคนเล็กของแม่ชมพู่และพ่อน็อตที่ช่วงนี้ฮอตสุดๆ เรียกได้ว่าเดินสายออกงานรัวๆ แถมยังเป็นเด็กที่ช่างพูดช่างคุยเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะกับพ่อแม่เพื่อนๆของพ่อแม่แฟนคลับ หรือคนในครอบครัว ที่น่าเอ็นดูไม่แพ้กัน คือโมเมนต์ที่น้องเกลพูดภาษาใต้ ถึงแม้ว่าน้องเกลจะไม่ใช่คนใต้โดยกำเนิด แต่คาดว่าน่าจะซึมซับมาจากป้าเจี๊ยบที่ดูแลและพูดคุยกับน้องเกลอย่างใกล้ชิดมาตลอด แม้สำเนียงจะยังไม่เป๊ะทุกคำ แต่ inner เรียกได้ว่ามาเต็มสุดๆ ฟังแล้วน่ารักเกินต้าน จนแฟนๆ ต่างพากันอมยิ้มและเอ็นดูไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ
กระทบกับใจเรา
ภาษาใต้
ก็แบบตรงเนี้ยมัน
สีเหลืองนี่
แบบ